ครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ที่ต่อ BTS สะพานตากสิน กำลังไปที่ท่าเรือ
กำลัง ก็มันก็เป็นท่าเรือเดียวกันกับของไปไอคอนสยาม เรือของโรงแรมมาแล้วนะครับ เรานะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นเรือแล้ว นี่คือบรรยากาศของ แม่น้ำเจ้าพระยา จริงถ้าน้ำสะอาดนี่มันก็น่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็กำลังจะเดินเข้าไปเช็คอินนะครับ อันนี้ได้อะไรได้พวงมาลัย
พวงมาลัย เหมือนต่างชาติเลยเนาะ เขาบอกเขาอัพ double upgrade ห้องให้ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไง
ใช่ อยู่ชั้น 30 นะครับ นี่คือวิว ฝั่งเมือง ฝั่งวิวรถไฟฟ้า ห้องนี้เลยทางสามแพร่ง
เออเยี่ยมอีกแล้ว
แต่เป็นห้องใหญ่ไง สำรวจสิ โอ้พอเข้ามานะครับ คือเป็นมุมตึกอะตรงเนี้ยสวยมาก เดี๋ยว ถ่ายรูปให้ดูนะ แล้วก็ มี anniversary เพราะว่าพอดีแจ้งเขา เป็น anniversary ก็มีเค้กน่ารักน่ารัก มีผลไม้ อันนี้คือล้างมือหรือให้ชิม
โอ้ my god นี่เขาให้มาเป็นแบบ
โอ้
อาคาร์
ทำงานใช่ไหม ให้อะไรให้แมสแล้วดีจะประหยัดแมสเลยเนี่ย
ใช่ไหมแล้วก็
ให้แมสให้ hand เจลล้างมือทิชชู่ ก็ดีนะเนี่ยทำงาน มุมนั่งทำงานน่ะเนาะ
อ่ะฮะ
นะครับ ก็มีปรินเตอร์เล็ก
ไม่เล็กนะอันเนี้ย
ๆ <laughs> มีปรินเตอร์และสแกนเนอร์ให้
เออ มีวิธีมาให้ด้วย
สามารถ พิมพ์ใบบัตรประชาชนเนาะหาปลั๊กอยู่นานนะครับ ก็กลับมาดูที่โต๊ะ โอเค เจอที่นี่ที่เดียว นี่ไง สายปรินเตอร์ที่ใช้กับตัวเมื่อกี้เนาะ อินเทอร์เน็ต สายแลน USB charger ปลั๊ก220แสดงว่ามีแค่นี้ จะต้องพกปลั๊กพ่วงมา
ส่วนมุมกาแฟนะคะก็จะเป็นเครื่องเนสเพรสโซ่แล้วก็ให้มาสักประมาณ4แคปซูล ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะแต่งหน้า และตู้นี้ จะเป็นเซฟนะคะ แล้วก็เป็นพวกที่ขัดรองเท้า ไฟฉาย แล้วก็ตัวที่ช่วยใส่รองเท้า ที่นี่นะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมแบบนี้หมดเลย พวกทีวีถ้าจะเปิดปิดก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ จะอยู่ที่หัวเตียงทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ดีไหมก็ถือว่าสะดวกดีแหละ มีแบบห้ามรบกวนด้วย ปรับผ้าม่านตรงนี้ก็ได้เลย
ออกมาแล้ว
อากาศกำลังดีเลย 6:30
ใช่กำลังจะไป ล็อบบี้ใช่ไหมเอ้ยกำลังจะไป
กินข้าวเย็น
กินข้าว ข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็นไอคอนสยามโอ้อยู่ใกล้มาก
ไอคอนสยาม ใกล้มาก
ส่วนด้านนี้เป็น นี่ทางที่จะไปกินข้าวเย็นกัน โอเค
น่าจะ ยังไม่รู้เลย
ใช่เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะครับ นี่กำลังจะเดินไปกินข้าว โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ครับ เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถือว่าบรรยากาศสวยมากเลย ครับอาหารก็เป็นวันนี้ที่เรามาก็คือเป็นวันศุกร์นะครับ ดังนั้นก็จะเป็น full buffet ครับ ก็คือมีครบเลยครับ คือมีทั้ง อาหารญี่ปุ่นอาหารนานาชาตินะครับก็เป็นสลัดเป็นขนม ต่างๆนะครับ มีคุกกี้ด้วยนะครับ เป็นไงครับได้อะไรมาบ้าง
คือแวะทุก
เอา
station ก็ได้ทุก station ค่ะ
ได้ทุก
ถ้าบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์คือนี้ใช่ไหมพี่นัท
ใช่ใช่ก็เป็นล็อบสเตอร์ใช่ไหม เป็นก้ามปูยักษ์
ใช่กล้าม lobster แหละค่ะ
เออก้ามล็อบสเตอร์แล้วก็จริงๆก็มีอาหารหลายอย่างครับ
อันนี้มันก็จะเป็นแบบชิ้น
อกเป็ดอันนี้เป็นเป็นชิ้นอันนี้อยู่ข้างในเนาะอยู่ข้างใน
มันจะเป็นอกเป็ดแล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นเหมือนกรอบๆน่าจะขนมปังไม่แน่ใจ
อืม
มันก็น่ากินอ่ะมันเป็นแบบอาหารที่น่ากินน่ากินอ่ะ
ใช่ส่วนอันนี้
แล้วดูเพื่อสุขภาพด้วย
เป็นกุ้งอันนี้กุ้งเผา กุ้งเผากับสเต็ก
อยู่นี่ แล้ม
สเต็ก
สเต็ก
อ๋อ lamb steak
อันนี้ค่ะโฟกา
อันนี้เป็นอะไรโฟกาใช่ไหม
โฟกาใช่ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คืออาหารญี่ปุ่นก็จะเป็น
อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น
ซูชิบาร์
นี่เป็น อะไร Peninsula ตอนกลางคืนใช่ไหม
บรรยากาศด้านนอก
เออครับ
คือเรามาทางเรือเราไม่ได้มาเห็นด้าน
ใช่เราไม่ได้ไม่เห็นด้านหน้าครับ
เข้ามายังไงยังไม่รู้เลย สวัสดีเช้าวันถัดมา
กำลังจะไป ไหนครับ
กำลังจะไปสปาค่ะ
ไปสปา นัดไว้วันกลับ 10:45 เขาก็บอกว่าให้มาก่อนประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมงหรือ10
สักอะไร
นาที
ลงมาชั้นล่างนี่ไงใช่ไหม นี่สปาโห ครับเขาก็เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ แล้วก็รองเท้าต่างๆ แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เอาของของเรามาเก็บในนี้กันครับ
ดูมุมโต๊ะเครื่องแป้งของคุณผู้หญิงนิดนึงนะในห้องสปา มี hair dryer ค่ะ มีสเปรย์ มีแป้ง มีหวีให้นะ น่าจะเป็นสำลีหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย โทนเนอร์เอยใดๆเอยมาครบจ้า มีสองฝั่งนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง steam ห้องซาวน่าแล้วก็อ่างจากุซซี่ครับ นี่ครับก็มี ห้อง steam ให้ใช้โอ้โหร้อนมาก แล้วก็ นี่ครับ บริเวณอ่าง เราเปลี่ยนชุดเสร็จก็เนี่ยกำลังจะเดินไป ห้องสักห้องหนึ่ง บรรยากาศข้างทาง ขอบคุณครับ เรามาก่อนเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เลยมีเวลาทำนู่นทำนี่เยอะเนาะ
ใช่วันนี้เขาเอาชามาให้กิน จิบชาแต่เช้ามืดเจอเลย
ครับ
ระวังร้อนนิดนึงนะคะอันนี้เป็นชาที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้านะคะ <laughs> เมื่อกี้ได้ลองใช้steam ซาวน่าแบบค่ะมาเลยค่ะ
เนี่ยเป็นชา
มือหรือตรงข้อแขนทั้งสองข้างนะคะว่าอยากใช้กลิ่นไหนนะคะ
ได้ค่ะ
ขอเริ่มจากกลิ่นแรกก่อนนะคะ
ตัวไหนที่เขาชอบกัน
แนะนำเป็นตัวที่สองนะคะฟิตเนสนะคะ นี่จะได้กลิ่นมากกว่าว่าอยู่กับผิวเรานะคะ
มีหอมอ่อนๆ
เป็นกลิ่นของเบอร์กามอตลาเวนเดอร์แล้วก็มีเป็นพวก rosewood ในนี้ด้วยนะคะ
นี่คือภายในห้องนวดนะครับ ตอนนี้จริงๆเขาก็ให้เรา ขึ้นเตียงรอนวดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ยังไงบ้างครับ
สบายมาก
<laughs> ออกมาก็รับ ชาย
นวดไปถ้านวดตอนเช้าก็คือเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวนวดไปท้องร้องไหม
อาหารมาแล้ว ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ โต๊ะ อะไรนะ
ริมสระ ตอนนี้ริมสระนะครับ เป็นปาร์ตี้ริมสระ
ใช่
ก็บอกเขาทยอย ก็จะมีอาหาร3คอร์สใช่ไหม
อืม
มี appetizer มี main course แล้วก็มีของหวาน อย่างนี้ก็คือ appetizer
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะอันนี้เป็นซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัด
ส่วนของอีฟที่เลือกมาก็จะเป็นแบบ
มีอะไร เมี่ยงสด
เวียดนาม <laughs> เวียดนามโรสค่ะ
แล้วอันนี้เป็น main
เออ chicken อะไรสักอย่างอ่ะ
ไก่ทอด
เราอ่านเออซอสเกาหลีแหละบีบแม่งเลย
ซอสโคชูจัง อันนี้ก็คือซาลาเปา หมู
pork belly เปา
Passion fruit มะนาวเสริมแล้วก็ mint leaf แล้ว on top ด้วย Sprite นะครับผมหอมหวานสดชื่นนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ หวานค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง นี่อันนี้เห็นข้าวเหนียวด้วย ก็จะเป็นซุ้มๆนะคะ นี่นอนได้เลย เช็คเอาท์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ว่าจะนั่งเรือของโรงแรมไปที่ไอคอนสยาม
สำหรับโรงแรม Peninsula นะครับ ก็เป็นโรงแรม 5 ดาว แล้วก็มีอายุกว่า 20 ปี ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา การเดินทางก็จะมาแบบทางเรือแบบพวกเราก็ได้ หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้นะครับ
ที่พวกเราไปพักก็จะเป็นโปรสามใจนะคะ ราคา 7,900 บาท ใช้เราเที่ยวด้วยกันก็จะเหลือแค่ 4,900 บาทนะคะ รวมอาหารเช้า นอกจากนี้ก็จะได้สิทธิประโยชน์ 3 อย่างจาก 6 อย่างนะที่เลือกได้ เราก็เลือกเป็นอาหารค่ำนวดสปา 60 นาที แล้วก็อาหารกลางวันแบบเซตเมนูที่ศาลาอย่างที่ได้ดูไปในคลิปแล้วนะคะ
ก็เป็นโรงแรมที่คลาสสิกอะหรูหรา
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย